สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มากับควานนะครับ ควานพี่แบร์กับพี่ยุของเรานะครับนี่ฮะ ซึ่งเอาช้างไปผูกในป่านะครับ เหมือนเรานะครับผม แต่วันนี้เราก็จะติดตามควานไปด้วยนะครับ ไปในป่ากันนะครับผม อันนี้เป็นควานช้างที่มีประสบการณ์มากนะครับ เป็นรุ่นพี่เลยนะครับจะบอกให้นะครับผม ดูฮะ ก็ ต้องบอกว่า พี่ยุกับพี่แบงเรามีเลี้ยงช้างอยู่สองเชือกนะครับ หนึ่งคนนะครับสองเชือกครับ ก็ดูแลทั้งสีดอแล้วก็ช้างพลายนะครับ คุณยุของเราก็ดูแลสีดอคำแก้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้เราดูแลพงพัดด้วยนะครับ พี่แบงของเราก็ดูแลสีดอทองพูนนะครับ แล้วก็ดูแล ดอกดินนะครับพลายดอกดินนะครับตรงนี้ไปรับพลายดอกดินกับ สีดอคำแก้วนะในป่านะครับผมโอเคนะฮะเราเดินทางไปนะครับผม ธรรมชาติสวยงามมากนะครับตอนเย็นนะฮะ วันนี้เราหนีเที่ยวนะครับผม ก็เป็นหวัดหน่อยนะครับกินส้มเยอะนะฮะ โอเคนะฮะเราขึ้นไปนะครับไปกับควานนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้นะนี่ ไปกับควานนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นทางนะช้างเดินทุกวันนะครับ นี่ฮะหญ้าตายหมดนะฮะจะเป็นร่องน้ำไปเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยก็เวลาปลูกช้างในป่าถ้ามีเพื่อนไปก็จะ คุยกันด้วยนะครับเดินไปด้วยอย่างนี้นะครับ ก็จะสนุกมากนะครับ เนี่ย โอ้หญ้าแถวนี้ก็จันเหมาะโลยุบักกินกะ เนี่ยหญ้าแถวเนี้ย เนี่ยเยอะอะ ควานยังบอกว่า ช้างกินไม่ดีนะครับ ต้องเอาไปไกลกว่านี้สวยงามกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราได้เจอ สีดอคำแก้วกับพลายดอกดินนะฮะ ซึ่งเลี้ยง ในป่าดอยนะครับ ดูฮะ ต้นไม้นะครับโอ้โห อันนี้ต้นไม้ยางนะครับสูงใหญ่มาก สูงเลยนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะ วันนี้ก็ขึ้น ไปดูพลายดอกดินหน่อยกับสีดอคำแก้วนะครับ ไหนนะ เดินทางกันหน่อยนะครับผม นี่ดอกไม้ โอ้โหมีแต่หญ้าสวยๆนะครับดูครับ ทุ่งภูเขานี่มีแต่ทุ่ง ทุ่งหญ้านะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นั่นไงครับ นี่ช้างครับ เห็นไหมครับ เห็นช้างไหมครับ เชือกนั้นน่าจะเป็นดอกดินนะฮะอ๋อไม่ใช่นะครับ สีดอทองพูนนะครับผม นะฮะเราซูมให้ดูแล้วนะครับ อ่ะเราเดินไปหา กันหน่อยนะ ไปกันเลยนะครับ โอ้ช้างปุยุ โอ้คำแก้วนี่ขนาดแง่นักจียังบอกกินได้ เลี้ยงยากขนาด โอ้เป็นควานเหนื่อยเลยนะครับ เลี้ยงช้างในป่าหญ้าเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วช้างไม่อ้วนนะครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับ หญ้าสดๆเขียวๆแบบนี้ หาได้ยากนะครับผมนี่ฮะ นั่นเราเห็นซีดอนะครับซีดอคำแก้วนะครับผม
เป็นช้างที่เลี้ยงยาก
เลี้ยงยากจริงๆเนาะคำแก้วเนี่ย นี่เข้าป่าทุกวันเลยนะครับ
ถ้าเป็นควานก็เลือกผู้หญิง
<laughs>
ช้างก็เลือกหญ้า
เลือกหญ้า วายุเลือกผู้หญิงก็เนี่ย
ไม่ได้เลือกเลย
เมาเมื่อไรนี่สปอร์ตทุกทีนะลูกพี่เราเนี่ย เอาสาวๆนี่ริงเอาริงเอานะ
เข้าไปในค่ายแล้วก็
โอ้โหทุ่งหญ้านะครับดูดิ อันนี้คือผูกช้างมาแล้วนะครับดูร่องรอย ช้างไม่กินนะดู เชือกอื่นนี่กินหมดนะครับแต่น่าจะเป็นช้างที่ เอ่อที่เราเลี้ยงเนี่ยคือเขาได้กินดีเกินนะฮะ คือถ้าเวลาช้างกินดี หญ้าแบบเขียวๆบางทีแบบนี้เขาก็ไม่กินนะเพราะว่า เขาเคยไปในป่าบ่อยนะครับ นี่ฮะ ได้กินบ่อยๆเนี่ยเขาจะเลือกนะครับ เลือกหญ้า โอเคอันนี้นะฮะเราตอนนี้เรา ขึ้นขึ้นเนินนะครับผม ขึ้นเนินขึ้นเขาอยู่นะครับ นี่ฮะ
那可那个咱那个豆腐，我在看你了，
วันนี้ไปกับควานนะวันนี้ก็ได้เห็น หญ้า ตรงฝั่งนี้นะครับปกติเราจะปลูก พายออสหรือ คุณซับเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะ คนละฝั่งที่ที่มาตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่ของ พายดอกดินกับ กับแก้วของเรานะครับ นี่ฮะ ดอกดินไหมนะ โอ้
บางบางนี่
ปกติดอกดินนี่ก็กินแถวนี้ก็น่าจะบ่เหลือแล้วค่ะ
เฮ้ย
อ่าลุงมันดูแลดีล้ำไปลูก
เอาตัวนี้เอารอมันตุ้ยก่อน
รอมันตุ้ยกันเนาะ นี่ฮะพี่แบร์ของเรานะดูแลพลายดอกดินนี่คือเพิ่งดูแลมาใหม่นะครับ ได้เดือนกว่านะครับ คือช่วงมาใหม่เนี่ยค่อนข้างจะผอมหน่อยดอกดินนะครับช่วงนี้ควานได้ควานใหม่แล้วนะครับ ก็หุ่นอาจจะเริ่มขึ้นนะครับต้องบอกว่าช้างการดูแลช้างเนี่ยเช่นถ้าช้างผอมเนี่ยนะฮะก็ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่ากินวันนี้อิ่มก็จะอ้วนเลยไม่ใช่นะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ ดูครับ หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับต้องบอกว่าหญ้าเขียวนะครับทั้งภูเขาเลยนะครับผม แล้วก็ ที่อยู่ก็ดีมากเลยนะครับดูครับ นะถ้าช้างได้อยู่ที่นี่ได้กินนะคงชอบน่าดูเลย นะครับ ก็ถ้าเราคุณคุณซับเราอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าเรามาทางนี้ก็อาจจะไกลมาก นะครับเราก็ไม่มา นี่ไปดู เหล่าช้างกันหน่อยนะครับเนี่ยจะใกล้จะถึงแล้วนะครับผมโอเคไปเลยนะครับ
ถึงอยู่ข้าเลยที่ไหนป้าก็บอก
โอ้โหดูครับ นี่ฮะหญ้าสวยๆนะ ดอกดินไปไหน โอ้
ไปอยู่ว่าไปอยู่ที่ต้นไม้ผู้ไทยเนอะ
เออเออเออ
รู้จะไปเตะเกาล้านอ่ะ
โอ้ไปได้ได้มันไล่ผมแล้วกะ
เตรียมรถเตรียมรถ
ได้ได้ดอกดินนี่มันได้นะ
เอาไปแค่ลูกตัวไปอยู่ห้างกะ แค่ลูกอย่าไปเตะโซ่แล้วตัวไปบ้านตัว
อ่าอยู่ อ่าดอกดินอยู่ฝั่งนี้เนาะตรงที่ อ่าพุ่มไม้ตรงนี้นะครับผมเห็นอยู่ นะ
ไปอยู่ห้าง
ส่วน สีดอคำแก้วอยู่นู้นนะ
ไปอยู่เกาไม่แดงนี่ก็ได้
ครับผม
ถ้าตัวเขา
ไปเราไปทางนี้ดีกว่า ดอกดินนี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ชอบขี้หน้าคนแปลกหน้านะ ถ้าปล่อยโซ่เมื่อไหร่นี่ก็ ต้องได้วิ่งนะครับ ไปหาสีดอคำแก้วกันหน่อยนะฮะ บอกเลยว่าสีดอคำแก้วนี่ไม่ได้เกิดที่นี่นะครับเป็น เป็นช้างที่ซื้อมานะครับผม ซื้อมานะครับโดยการ มีคนย้อมแมวนะครับผม ตอนแรกที่ปางเราว่าจะซื้อ ช้าง ช้างพลายนะครับมีงานะครับผม ซื้อมาได้ประมาณสัก กี่ปีแล้วยุซื้อมาเนี่ย
โอ้ได้เจ็ดแปดปีละ
เจ็ดแปดปีแล้วเนาะ ตอนแรกนี่ดูว่าจะซื้อมาเป็นช้างพลายเนาะ ที่ไหนได้นะครับย้อมแมวนะครับเป็นซีดอเฉยนะครับ โอ้ยเหนื่อย นี่ฮะดอกดิน โอ้โหนะฮะ นี่หุ่นเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะ นี่นะตอนแรกก็ผอมมากเลย ดูครับนี่ฮะ เราจะไม่ขึ้นไปดีกว่าฮะเราจะซูม อยู่ตรงนี้ซูมนะฮะอันตรายนะครับ การเราขึ้นไปหาช้างนี่ต้องบอกว่าเราต้องหา ต้นไม้นะครับ กำบังไว้นะครับ บางที ช้างไม่ฟังควานเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ วิ่งเข้าหาเรานะครับเราต้องกำบังไว้นะครับนี่ นี่นะควานก็ จะขึ้นตรงนี้นะครับ ดูครับเนี่ยสีดอคำแก้วเราเป็นช้างที่ควานบอกเลี้ยงยากมากนะครับผม แต่ช้างไม่ได้ค่อยกินกล้วยอ้อยนะครับผมก็ส่วนมากกินหญ้าในป่า อันนี้นะครับคือดูแลหญ้าในป่าก็หญ้ายังดีนะครับ ช้างก็ยังไม่อ้วนเลยนะครับก็ดูแลยากหน่อยนะครับ นี่ฮะไม่ใช่ว่าควานผูกหญ้าไม่ดีนะ แถวนี้มีแต่หญ้าเขียวๆทั้งนั้นเลยสำหรับช้างชอบมากเลย นะนี่ดอกดินนะครับผม นี่ดอกดินนะครับผม เนี่ยควานชอบใช้เสียงดังหน่อย นี่นะ ซูมนะฮะซูมนะ นี่นะดอกดินนะครับผม หญ้าสวยงามมาก นี่ควาน นี่ฮะดูนะครับ ดอกดินก็เริ่มอ้วนแล้วนะครับผมช่วงแรกๆนี่ผอมมากเลยนะครับ ผอมจนมากๆเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้ควานมาใหม่นะครับก็ ดูฮะนี่ฮะผูกช้างในป่านะครับผม เลี้ยงเหมือนพลายออสนะครับก็ยันเดียวกันนะฮะดอกดินนี่บอกเลยเป็นช้างที่รักควานมากนะครับผม รักควานนะครับผม ตกมันก็เข้าได้นะครับโดยไม่ทำอันตรายต่อควานนะครับผม เนี่ยอ้วนมากเลยนะท้องป่องใหญ่เลยนะครับ แต่หุ่นก็บอกเลยว่าเริ่มอ้วนขึ้นมานะ อันนี้เราเปลี่ยนควานได้ได้เดือนกว่าแล้วนะครับผม ต้องใช้เวลานะครับ <laughs> ลื่นลื่นลื่น <laughs> กินหญ้าในป่าดอยก็อย่างนี้นะครับผม ดูเสียง นี่ฮะ เอาโซ่มาตัวอ่ะ ดูว่า นี่อ๋อให้ช้างดึงโซ่มาด้วย คือ ย้ายโซ่ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ หุ่นเพิ่งขึ้นนะครับผมเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ พี่แบร์เราก็ต้องบอกว่าเป็นช้างเป็นควานที่ดูแลดีมากนะครับ นี่ฮะ โอ้โหนะครับนี่นะฮะ หญ้าสวยนะครับสวยมากนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีการดูแลช้างเห็นไหมฮะ ก็เป็นเนินหน่อยนะครับผมแต่ก็ ช้างเนี่ยอยู่ได้นะครับก็ไม่เนินเท่าไหร่นะครับผม ก็จะเป็นชันนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่บางที่ก็จะไม่ชันเท่าไหร่นะครับ ถ้าช้างขึ้นด้านบนก็ชันหน่อยนะครับแต่ถ้าลงข้างล่างนี้ก็จะไม่ชันนะครับผม นี่นะครับผมดอกดิน นะครับผมพลายดอกดินนะฮะ ว้าววันนี้นี่ควานก็จะย้าย ย้ายลงมาแล้วนะครับผม นี่นะ ว้าว เท่มากเลยนะครับดอกดินนะฮะ อ่ะเราย้ายมาดูคำแก้วหน่อยนะครับ นี่สีดอคำแก้วนะครับเป็นช้างที่ เอ่อหุ่นเล็กนะฮะฮะ เออเนี่ยจันหมอมากินกะ เนี่ยจ้างเนี่ยจันหมอแล้วเนี่ย กินกะ เนี่ยสีดอคำแก้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็เป็นช้างเล็กนะครับแต่เป็นสีดอนะครับ เอาไว้ตัดเหรอ
อ๋อที่เตะเตะพวกเราดูภาษาอะไรอย่างน่ะเขามาสอบ
โอ้โหมาแล้วนะครับดอกดินนะครับดูครับ
น่าพูดเราไม่ได้ตาโลน่ะ ตาขึ้นมาอย่าง
นี่ฮะโอ้โห
เอาไปมาด้วยแล้ว
ท้องป่องไหมเดินมาได้ละก้าเนี่ยปะเหรอ
ฮะ
ท้องใหญ่ขนาดละ โอ้วันนี้กินอิ่มเลยนะครับผมอิ่มหญ้านะครับ อ่า
นี่มันสอง
โอ้นะครับนี่ หุ่นก็เริ่มขึ้นนะลุงเนาะพี่แบร์
ฮะ
หุ่นเริ่มขึ้นละวันละ
เนี่ยพอเนี่ยเลิกพูด
<laughs> นี่ฮะ
เลิกไปสอบ
อันนี้เพิ่งมาดูแลกันนะครับผมก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าช้างก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้ท้องป่องมาก ควานใหม่นะครับผม เปลี่ยนควานได้หนึ่งเดือนนะฮะ เอาไงคำแก้ว อันนี้ฮะจ้างจ้างโชว์มาก่อนอะ เนี่ยดูแลยากเหมือนกันเนาะพี่ เนี่ยดูแลยากจริงๆนะครับ
อ๋อเนี่ยมันเอาพอที่ปู่มันนะ
คือ ดูฮะหญ้าในป่าเยอะมากนะฮะ แต่ดูท้องนะครับกินไม่เยอะนะครับนี่ ก็เช้าไปผูกในป่านะครับเย็นกลับนะครับผมอย่างนี้ตลอดนะครับ <coughs> นี่ฮะจะไปกลับที่หลักแล้วนะครับผม เห็นไหมครับการดูแลช้างของเรานะครับผมอันนี้ควานดูแลกัน คนละสองเชือกนะครับผม นี่ พี่ยุของเราก็ดูแลอีกเชือกหนึ่งเป็นช้างพลายนะครับพงพัดนะครับผม อ่า พงพัดนะครับอย่างพี่แบร์ของเรานะครับที่ดูแลพลายดอกดินนะครับอีกเชือกหนึ่งสีดอทองพูนนะครับดูครับ คำแก้วนะครับผมนี่ฮะเมื่อก่อนจะซื้อมาเป็นช้างงานะครับ มาถึงที่ปางเราออกเป็นสีดอเฉยนะครับผม นี่ฮะตั้งใจจะซื้อมาเป็นช้างพลายนะครับ เนี่ยเราก็เดินกลับกันนะครับ คือจะบอกว่าสีดอคำแก้วเป็นช้างที่ ไม่ค่อยจะกินหญ้านะครับเป็นช้างที่ เราซื้อมาจากชายแดนนู่นนะครับผม ก่อนมาถึงนี่นะครับโอ้โห ผอมกว่านี้อีกนะครับผม ก็อ้วนมาเยอะนะมาก่อนก็มีการแสดงโชว์นะครับได้กินกล้วยอ้อยอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> มันจะฟั่งไปไหน มันมันกลัวได้เหยียบโซ่นะครับดูมันเหยียบโซ่ นะ อันนี้ก็ลากโซ่ไปกลับบ้าน นะไม่ได้นะครับโซ่หายเส้นหนึ่งก็ราคาแพงมาก อย่างพี่ยุของเรานี่ ซ่อนนะครับซ่อนโซ่ไว้อย่างพี่แบร์เราหายไปหนึ่งเส้นแล้วนะครับ คือซื้อใหม่แล้วนะครับตะควานต้องซื้อเองนะครับ พี่แบร์ของเราผูกในป่าบ่อยนะครับ แล้วก็โซ่หาย ซื้อ เส้นหนึ่งนะครับประมาณ เจ็ดแปดพัน นะฮะ หมื่นกว่านะครับเส้นใหญ่กว่านี้นะครับ อายุโซ่ไม่ไหนอายุอ่ะ แล้วพี่แบร์เอาปิ๊กอย่างโซ่อ่ะ ฮะ อ๋อ ตอนลงลากลงนะครับแต่ถ้าขึ้นขึ้นคอเนี่ยต้อง เอ่อ แขนคอนะครับต้องเอาไว้บนคอนะครับขึ้นดอยนะครับ นี่พี่พี่ยุของเราไปแล้วนะครับ อันนี้ซื้อตัวใดเนี่ยโซ่เนี่ย
ใช่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย
โอ้โหหมื่นสามกะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
หมื่นสามเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วโซ่หัวแล้วหายแล้วเนาะ
พอแล้วมันตัวเนี้ยสาขา
อ๋อมาต้นท่านกะ โอ้นี่นะฮะพี่แบร์ของเรานะครับ เคยคือเมื่อ เมื่อ สามเดือนที่แล้วนะครับ มาผูกในป่านะครับแล้วก็โซ่ไว้ในป่า ทีนี้โซ่หายนะครับผม ซื้อมาหมื่นกว่านะครับหมื่นสามต่อเส้นหนึ่งนะครับ แล้วยาวยาวกี่เมตรก็
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรหมื่นเท่าไหร่
อันนี้สองห้าเมตร
สองห้าเมตรหมื่นเท่าไหร่
หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
หมื่นสามเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้เป็นเป็นโซ่เส้นน้อยเนาะ นี่ฮะไม่ใหญ่นะ
ดีครับมันนั่นแหละครับทุกคน
เนี่ยโซ่เส้นน้อยนะ
มันจะพบมากับ
โซ่เล็กโซ่เล็ก ถ้าใหญ่กว่านี้อาจจะแพงกว่านี้นะครับอันนี้เป็นโซ่เล็กมาก หมื่นกว่าแล้วนะครับขนาดโซ่เล็กนะอันนี้ประมาณ เขาเรียกว่าหุ่นกึ่งนะครับ หุ่นครึ่งนะครับ หุ่นครึ่งนะครับเขาเรียกเป็นหุ่นนะครับ โซ่นี่เป็นหุ่นเนาะอันนี้หุ่นกึ่งเนาะ หุ่นกึ่งนะครับ
ลองดูนะ
ไม่ใช่สองหุ่น หุ่นกึ่งนะ ถ้าสองหุ่นนี่ใหญ่กว่านี้
ถ้าเป็นธรรมดากิโลหกสิบหกสิบสามกิโลสูงนะ
อ๋อเป็นกิโลขายเป็นกิโลเหรอ
แต่ถ้าเป็น ถ้าตากิโลหกสิบหก
อ๋อกิโลหกสิบหก นี่นะครับ
ธรรมดานะ
ครับ
เขาไปซื้อร้านแก้วกิโลร้อยบาทกับลูก อันนี้ลูกไปซื้อเดียวไม่เหรอ
โซ่ราคาแพงนะครับตอนนี้บอกเลยว่า มีโซ่ก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ หายแล้วก็ต้องซื้อเองนะครับผม ก็ต้อง ไปกลับอย่างนี้นะครับ ช้างเราแข็งแรงมากนะครับแค่นี้ไม่ ไม่ทำระคายเคืองของช้างนะครับผม คือแค่โซ่เปล่าๆนะไม่ได้ดึงลากไม้อะไรนะครับผม ช้างก็เดินสบายมาก นะครับเบามากสำหรับช้างนะครับผม นี่ฮะ เราก็ลงไปถึงที่หลักแล้วนะครับนี่ฮะ ก็เช้าไปนะครับเย็นกลับนะครับ ก็ไม่ใช่กลับกลับที่พักนะครับผม ดอกดินนะครับผม วันนี้ท้องเต็มเลยนะครับ อ้วนมาก ส่วน สีดอคำแก้วเรานี้เรา กลับที่พักแล้วนะครับฝั่งนู้นนะครับ แยกกันไปนะครับ ดอกดิน เนี่ยควานนั่งสบายมากนะครับดู ชิวๆนะครับนั่ง แบบนี้เขาเรียกว่านั่งสบายนะครับ ถ้าตกมาก็เจ็บอยู่นะฮะ <laughs> มีสิทธิ์ตกเยอะนะครับบางทีช้างตกใจอะไรอย่างเงี้ย ควานต้องมั่นใจช้างด้วยนะครับว่าไม่ใช่ช้างขี้ตกใจนะครับ นี่นะฮะ ดูครับ ดอกดินนะครับนี่หลักเขาอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่ มีดินนะครับ หลักเขาจะอยู่นี้แล้วก็โซ่ก็จะไว้ตรงใกล้ๆหลักนะครับ จะไม่มีคนขโมยนะครับผม บางทีคนที่ขโมยนี่อาจจะเป็นชาวบ้านเนี่ยหาเห็ดอะไรอย่างเงี้ยนะหาหน่อ แล้วก็มาเจอโซ่นะครับ โซ่ควานนะครับซึ่งเอาไว้ในป่า ก็ดึงกลับบ้านไปขายเลยนะครับ นี่นะดอกดินนะครับผม เอาเอาโซ่มาล่ะ มาดึงโซ่อ่ะ อ๋อกินน้ำ
เยอะนะ
อาบน้ำก่อนนะนี่นะ
โอ้น้ำมากะ น่าเป็นลงน้ำไม่สามคืนเนาะ นั่น
น้ำออกไหม โอ้ถ้าลงน้ำไม่สาเพื่อกันนะ
น้ำไม่สา
นี่นะครับดอกดินนะครับดูครับนี่หญ้าของเขานะ
น้ำนี่แบบนี้
อันนี้เป็นหญ้าเมื่อคืนนะครับหญ้าก็มีนะครับ การเข้าไปอยู่ในป่าดอยก็คือเป็นอาหารเสริมของเขานะครับ ดูนะครับ อ้วนมาก ของเต็มเลยนะครับวันนี้ ตะขอ เนี่ย
ได้เป็นลงน้ำไม่สามารถไปลงลงเสียเวลาบุกิน
หน้าฝนนี่จ้าบอกเขาอยากกินน้ำตัวใดนะเนาะ คือหญ้ามันเป็นน้ำนักอ๋อขึ้นขาหลังดู ดู ดูขึ้นขาหลังด้วย ดูควานนะฮะขึ้นขาหลังเลยนะครับ แม่ <laughs>
เฮ้ เฮ้
เป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับเชือกนี้บอกเลย
เฮ้
ได้ทุกอย่าง
เฮ้
สั่งได้หมดนะฮะ
เฮ้
ดูว่าหุ่นห้างเริ่มอ้วนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็จะมอมแมมหน่อยนะครับเพราะว่า อยู่ในป่าเพิ่งกลับจากป่านะครับ ปัดฝุ่นหน่อยปัดฝุ่นหน่อย นี่ฮะ หล่อมาก ดูครับ
ไอ้
เดินเร็วมากนะครับผม ในการเดินนี้ไม่ต้องพูดถึงนะดอกดินนี่เป็นช้างที่เร็วนะครับ นี่นะครับควานก็จะพาไปอาบน้ำดื่มน้ำนะครับที่น้ำแม่สาของเรานะครับที่ลำธารนะครับผม นี่ฮะ อันนี้จะเป็นหญ้านะ หญ้าของในค่ำคืนนี้เยอะมากดูดิครับ ควานเขากักตุนไว้นะครับเอาไว้กินกินช่วงกลางคืนนะอันนี้จะเป็นหญ้าเฉพาะ กลางคืนและกลางวันนะว่ากลางวันเราถ้า เอาช้างเข้าป่าหญ้าก็จะเหลือไม่ได้กินนะครับก็จะให้กินช่วงกลางคืนนะครับผม นี่นะฮะอย่าน้ำไม่มานะครับก็มีสายยางด้วยนะฮะนี่นะครับ สายยางได้กินตลอดนะครับพอดีน้ำอาจจะแห้งไปแล้วนะครับผม นี่